กรี๊ดเลยน่าจะคนนี้แหละที่แอฟ ทักษอรคุยออย จากกรณีที่แอฟ ทักษอรได้ไปออกรายการยังไงไหนเล่าที่มีก้อยนัตตี้ดรีมเป็นพิธีกรนั้น โดยมีช่วงหนึ่งของรายการที่แอฟได้พูดถึงความสัมพันธ์กับสามหนุ่มโดยได้บอกว่า โพสต์ดังกล่าว คุณทิธาก็ตอบเหมือนทุกครั้งเป็นคนที่รู้จักกันมานานและมีความหวังดีต่อกัน ตีตีเป็นคนน่ารักเท่าที่ทุกคนเห็นไม่มีอะไรนอกรอบมีแค่ได้คุยกับได้เจอกันตามรายการ นานากุลได้เจอกันจากการถ่ายซีรีส์และเขาเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน พอเราได้มาอยู่กับคนวัยแบบนี้ก็รู้สึก เหมือนมีคนมาเติมไฟในการทำงานเหมือนได้พลังงานดีๆท่ามกลางชาวเน็ตแห่เดากันว่า1ใน3คนนี้น่าจะมี1คนที่เป็นตัวจริงของแม่แอฟ ส่วนใหญ่ต่างพุ่งเป้าไปที่ข้อ3เข้าข่ายสุดนั่นก็คือนนกุลจะใช่หรือเปล่านะรอติดตามแม่แอฟมาเฉลยอีกครั้งค่ะ